ฮวงจุ้ยที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดินดูมาให้หมดแหละ
ค่ะ
ความเป็นจริงเลยคือเขาจัดทุกอย่างได้ถูกต้องแบบแปลกใจอะอย่างออฟฟิศตรงเนี้ย
ค่ะ เป็นไงบ้าง
เขาวางตำแหน่งของ ผู้บริหารทั้งชายทั้งหญิงได้ถูกต้องโดยที่เขาอาจจะยังไม่รู้แต่จุดที่ผิดก็ยังมีนิดเดียวประตูบานนี้ผลักออก
อ๋อ ค่ะ อ๋อต้องผลักเข้า
เห็นไหม ต้องเป็นผลักเข้าถ้าเป็นผลักเข้าได้เราบอกว่าสมมติว่าตอนนี้เราอยู่ข้างนอก เราไปทำธุรกิจเอาเงินมาแล้ว แทนที่คุณจะเอาทรัพย์เข้าบ้านโดยการผลักเข้า
ค่ะ
คุณดึงออก เท่ากับทรัพย์ที่คุณหามากระเด็นแล้ว
กระเด็น
ไม่พอยังเอาของข้างในออกมาอีก
โอ้โห
แต่ถ้าคุณผลักเข้าล่ะทั้งเอาเข้าไปข้างในอย่างเดียว ตอนนี้อยู่ตอนเช้าแล้วกันอยากจะออกจากบ้านแทนที่คุณจะดึงเอาลมธรรมชาติตอนเช้าเข้าบ้าน กลับกลายเป็นว่าคุณผลักเกลี้ยงเลย
อ
เห็นืไหมสิ่งที่จัดมาเขาถูกต้องโดยที่เขาใช้ธรรมชาติเข้ามา
ม แล้วตรงนี้แก้เยอะไหมอาจารย์
ตรงนี้เป็นออฟฟิศเขาแล้วกลายเป็นว่านั่งถูกซะอีก
ว้าว
ลูกชายนั่งหลังสุดซ้ายสุดตำแหน่งอะไร
ลูกชายเป็นคนคุม
เป็นตำแหน่งอะไรหลังสุดซ้ายสุด
ผู้บริหารมังกร
น่ะและนี่น้องสาวนั่งตำแหน่งหลังสุดขวาสุด
เสือ
เขานั่งถูกไหม
ถูกต้อง
กลายเป็นว่างานนี้คุณแม่ไม่ต้องเหนื่อยคุณแม่ไม่ต้องมีที่นั่งเลย ลูกๆบริหารเองได้หมดเลย
มีหน้าล่ะ คุณแม่สวย
อืม
ดูแลตัวเอง บอกว่าเป็นเป็นพี่สาวยังเชื่อเลยสวยแบบดูแลตัวเองเพราะว่ามีเวลาไม่เครียด
อืม มันเลยกลายเป็นว่าทำให้อาจารย์มาดูแล้วเนี่ยรู้สึกอยากอยากค้นหาว่าทำไมเขาถึงวางแผนทุกอย่างได้ถูกต้อง
อืม
แล้วเขาเอาโซนเนี่ยที่เขามีการเลี้ยงม้าหรือฝึกม้าเนี่ยอยู่โซนหน้าทั้งหมดพูดง่ายธุรกิจบอกแล้วอาจารย์บอกว่า
ค่ะ อยากขายอะไรต้องโชว์สิ่งนั้น
ถูกต้องโอ้โหเป็นไงไม่ธรรมดาคนนี้เราไว้โซนหน้าหมดกลายเป็นว่าเราอยากจะให้เขาเห็นอะไรถามว่าถ้าเราเอาโซนนี้ไปไว้ข้างหลังเอาออฟฟิศไว้ข้างหน้าถามว่าเขามาดูม้าหรือเขามาหาเราที่ออฟฟิศ
ไอ้ <laughs> ใช
ถูกไหม่ ออฟฟิศต้องอยู่โซนหลังเพื่อคุมดูดูคนงานบริวารที่ทำงานแต่ว่าโซนที่เราขี่ม้าให้อยู่ไว้โซนหน้าเพื่อที่คนเข้ามาจะได้เห็นม้าก่อนเพราะเจาะจุดประสงค์ที่เขาเข้ามาเขาต้องการเห็นม้า
เห็นม้า เห็นม้า
และเมื่อกี้ เอาอีกแล้ว
ไม่
เห็นไหมเมื่อกี้ตรงจุดแรกเลยเขาเอาม้ามาให้เราโชว์เลย
ใช่ม้าแคระ
เอาม้าวางไว้ตรงนั้นเลยคือให้อาหารเลยที่ยิ้มหวานอยู่เมื่อกี้คือเขาทำวางแผนของฮวงจุ้ยของเขาได้ถูกต้องเลยตอนนี้มันมีจุดเดียวที่อาจารย์บอกแล้วว่ามันอาจจะทำให้ทรัพย์ที่เข้ามาอาจจะไหลออกไปบ้างส่วนหนึ่งเพราะว่า
ดึงดูด แทนแทน
ตรงนี้ครับจุดประสงค์หนึ่งที่
ไปดูเลยค่ะ
ห้องน้ำตรงจุดนี้อยู่ภายนอกถามว่าผิดไหม
ใช่
ห้องน้ำอยู่ภายนอกไม่ผิดครับตรงนี้สามารถยกระดับขึ้นมาหนึ่งขั้นได้แต่ได้แค่ขั้นเดียวนะก็คือโซนนี้ผมเลยบอกว่าถ้าน้ำไหลออกจากตรงนี้มา กลายเป็นว่ากระแสทรัพย์ไหลมาถึงนี่แล้วมันจะต้องไหลออกทางนี้กับทางนี้
อืม
ตอนนี้กลายเป็นว่าธุรกิจเข้ามาเยอะเงินเข้ามาก็เอาไปลงทุนอาจจะไปซื้อม้าเพิ่มอาจจะไปทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับม้า
อืม
ไม่เก็บนะครับแต่ทางที่ดีเขาต้องบอกต้องเก็บบ้างแล้วค่อยลงทุนแต่อันนี้มีเท่าไหร่ก็ลงทุนหมดเลย
แล้วแก้ยังไงคะอาจารย์
นี่ครับผมบอกแล้วว่าให้ตรงนี้ยกพื้นให้มาเท่ากับพื้นตัวนี้ พอยกพื้นเท่ากันเสร็จกระแสน้ำไหลลงมาถึงนี้มันจะสามารถไหลไปทางนู้นได้แต่กลายว่ามีโจทย์หนึ่งว่ามันจะต้องไหลออกข้างหน้าด้วย
อ๋อ
ไหลออกตรงข้างหน้าตรงนี้ด้วยก็เลยให้ไปทำเนินลูกระนาดเป็นยางที่เราจะเห็นเป็นเนินหลังเต่าเป็นยางขวางฝั่งนี้แล้วก็ขวางฝั่งนี้ไว้เท่ากับน้ำไหลลงมาถึงนี่
อ๋อ
ไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้จะต้องไหลเข้าทางนี้
ก็เข้าทางนี้
แล้วโซนนี้เราจะเห็นว่ามันมีเนินยกขึ้นมา
อืม ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ครับจะมีเนินตรงนี้ยกขึ้นมาก่อนที่จะเข้าห้องน้ำถูกไหมครับตรงนี้ถือว่า มันมีแสง ลงมาได้กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถยกได้หนึ่ง step ก็เหมือนกับประตูหน้าบ้านที่เรากำลังจะก้าวเข้าบ้านน่ะที่จะมีชานพักอยู่ก่อนที่จะเข้าเข้าบ้าน
อืม
เข้ากับห้องน้ำตัวนี้จะสามารถเก็บทรัพย์ได้ทันที เห็นไหมห้องน้ำต่ำลงด้วย
ต่ำลงด้วยค่ะ
เห็นไหมครับผิดนิดเดียวเลยแค่จุดตรงนี้ข้างหน้า
โอ้แล้ว
ความสำเร็จตรงนี้จะเกิดขึ้นมหาศาลเพราะว่าธรรมชาติวิ่งรอหาคุณอยู่แล้วทิศทางของทางทิศใต้
อาจารย์แล้วด้านในนะเป็นขั้นบันไดต่ำต่ำต่ำลงไปอีกเลยอ่ะ
ก็นี่แหละเขาถึงบอกนี่น้องเขาบอกเองว่าพี่ชายเป็นคนออกแบบไปเรียนอยู่ที่สแกนดิเนเวียมา
พี่ชายมีมีแฟนยังพี่ชาย
ก็เลย พอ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 ใจเย็นใจเย็น
ฮะ โอเค
<laughs> คืออย่างนี้ครับ
ลูกลูกอาจารย์ยังโสดลูกอาจารย์โสด
สามขวบเอง <laughs> คือมันกลายเป็นว่าบางอย่างเนี่ยต่างชาติอาจจะใช้ศาสตร์และหลักการเดียวกันแต่อาจจะไม่ได้พูดว่าฮวงจุ้ยแต่เขาอาจจะใช้ทฤษฎีของเขาว่าต้องเอาธรรมชาติเข้ามาเป็นที่ตั้งให้มากที่สุดซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์ทุกคนได้ทันทีว่าไม่ว่าจะชาติไหนก็ใช้แบบเดียวกันเห็นไหม
สุดยอด
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย บาย ธนวันต์ จิระเจริญเวชกดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก